ก็ได้ลุ้นไปแล้ว
โอ้โถ คอนเทนต์ถ่ายทั้ง5รอบ
อ๋อตั้งใจเหรอ
ใช่ค่ะพี่ตุ้ยเลยนะคะเป็นคนถ่ายให้ใช่ค่ะ
มันเป็น moment ที่อยากจะแกล้งหรืออะไรยังไงแกล้งแฟนๆอย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็น moment ที่แบบเราเห็นใน TikTok เขาก็ทำกันเยอะไงเราก็อยากแบบเป็นดาว TikTok ไงเราก็เอากระซับบ้างซะหน่อยนึง เราเนี่ยแหละค่ะ <laughs> จะเป็นใครไปซะอีก
ไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณใช่ไหมว่าเอออยากให้ขอจริงๆนะอะไรอย่างนี้
ยังพักเลยค่ะยาวเลย
ทำไมเพราะคู่เราก็นานแล้วแล้วหลายคนก็เชียร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ทำไมล่ะ
แต่งเถอะลูก
ยังเลยดีกว่าค่ะมันยังดูไกลมากสำหรับหนูอยู่เลยใช่ค่ะและที่สำคัญคือเอาจริงๆนะ ยุคนี้จะแต่งงานอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าฉันรักเธอเธอรักฉันแล้วอ่ะไม่ใช่แค่เรื่องของผู้ใหญ่แล้วด้วยไม่ใช่แค่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องของ เงินเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆเรื่องอนาคตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องคิดเยอะมันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียว
แล้วหนูเคยคุยกันบ้างไหมคะอาจจะคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่เคย
มีคุยค่ะคุณแม่เนี่ยถึงขั้นเรียกได้ว่าเจอหน้าทุกครั้งต้องพูดทุกครั้งแล้ว
แปลว่าคุณแม่อยากให้เป็นฝั่งฝา
ใช่แต่เราก็รู้สึกว่าเรายังเด็กอยู่ส่วนคุณพ่อไม่อยากได้ค่ะ
มันกลับกันเนาะเมื่อก่อนไม่อยากให้มีแฟนตอนนี้อยากให้แต่งงาน
สุดๆค่ะงงมากตอนนี้จูเนียร์กลายเป็นลูกรักคุณแม่หนูว่างงจังเลย
แม่แอบแบบยังไงคะแบบได้แล้วนะลูกหรือยังไงคะ
เขาก็ค่อนข้างเป็นคนหัวโบราณเนาะเพราะเมื่อก่อนก็ห่วงเรากับจะมีแฟนอะไรเงี้ยตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันสมควรแต่งแล้วหรือเปล่าเราก็รู้สึกว่าแม่หนูทำงานก่อน <laughs> ใช่ค่ะ
เขาเข้าใจไหมผู้หญิงคนหนึ่งเขาอยากจะแต่งงานวาดฝันไว้อะไรอย่างเงี้ยหนูไม่คิด
หนูเป็นคนแปลกพอหนูบอกทุกคนว่าหนูไม่อยากแต่งงานค่ะเขาก็ไม่เชื่อ ค่ะใช่
แล้วพี่เหนียรู้ไหมคะว่าหนูอยากแต่ง
รู้ค่ะแต่เขาเป็นคนอยากแต่ง ใช่สลับกันกลายเป็นเราเป็นผู้หญิงที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับสิ่งนั้นแต่เขาเป็นผู้ชายที่เขารู้สึกว่าไม่ได้สิ่งนี้ต้องแบบสำคัญอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แล้วจริงๆหนูนาวางไว้คร่าวๆไหมว่าสักอายุประมาณเท่าไหร่อยู่ถึงจะเริ่มคิดจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันคือความมั่นคงของชีวิตเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าอย่างที่บอกไม่ใช่แค่ความรักในยุคนี้ก็คือเรามั่นคงหรือยังเรามีอะไรเตรียมพร้อมพอสำหรับอนาคตหรือเปล่าสำหรับสิ่งที่จะเกิดมาอนาคตความรับผิดชอบเรามีหรือยังทุกวันนี้หนูยังนั่งอ่านนิยายอยู่เลยเพราะฉะนั้นน่าจะสักพักเลยค่ะ ใช่ค่ะ
แต่พี่จูเนียร์เข้าใจ
พี่จูเนียร์เขาเข้าใจเพราะเขาก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็เก็บเงินกันก่อนไหมเราให้พร้อมก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เราไม่กลัวที่เขาจะเซอร์ไพรส์เราเลยปุบปับ
เราบอกเขาว่าห้ามเซอร์ไพรส์นะ
บอกว่าถ้าทำแล้วจะโกรธอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่โกรธไม่โกรธค่ะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่เราแค่รู้สึกว่า มันอย่าพึ่งเพราะว่าเรายังทำงานอยู่เรายังต้องแบบมีสิ่งอื่นๆอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆมันก็แบบเป็นสาวไอ ผู้หญิงหลายๆคนก็เป็นไอ้สิ่งที่ฝันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับเราจะเฉยๆเขารอได้ค่ะ
เขารอได้ใช่ไหม
<laughs> เอ๊ะหรือเขาจะไม่รอนะ
รอ
จะรอหรือเปล่าจะรอหรือเปล่าถามก่อนจะรอหรือเปล่า
เขาก็รักหนูมากนะลูกนะ
โอ้ยขอให้รักจริงเถอะค่ะ
ทำไมทำเสียงอย่างนั้นล่ะลูก
ถูกเลยแม่
นี่ไงแต่ทุกคนก็เข้ามา พี่รู้ไหมว่าทุกคนเข้ามา congrats เยอะมาก
ใช
ซึ่งห่นูก็รู้สึกว่าแบบเดี๋ยวค่ะพี่ดูให้จบก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ตั้งใจอยากให้ทุกคนแบบเอ้ยคิดว่ามันสนุกสนุกขำๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
ความคนเชียร์คนลุ้นไงถ้าเชียร์เธอ
ใช่ คนก็เชียร์ พี่ๆเชียร์ใช่ไหมแม่หนูเชียร์ใครเพื่อนเลย
ได้ดูไหมคะคุณแม่ได้ดูไหมคะ
คุณแม่ยังไม่เห็นค่ะ แต่คุณพ่อเขาก็แบบนิ่งๆ คุณพ่อจะสายแบบไว้หนวดห่วงลูกแบบยังเด็กอยู่เอาตุ๊กตาหมีมาวางในห้องยังแบบยังคิดว่าเราเป็นเด็กน้อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ หมดแล้วไม่มีแล้วหนูไม่มีประเด็นอะไรเลย
แต่หนูก็กลับมาทำมาหากินปกติ
กลับมาทำมาหากินแล้วค่ะพี่ๆในที่สุดขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
ละครก็เครียดเนาะตอนนี้
รับค่ะรับละครแล้วก็รับเรื่องนี้ใช่ค่ะ เรื่องนี้ก็ยังถ่ายไม่จบก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เป็นเรียกได้ว่าเป็นหนังของหนูในรอบๆหลาย ๆ ปีที่หลาย ๆ คนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยรอเมื่อไหร่จะกลับมาเล่นหนังเรื่องนี้ค่ะ กลับมาแล้วแล้วก็สนุกแน่นอนฝากติดตามด้วยค่ะ เย
ขอบคุณค่ะ
้
ถ่ายรูป
ไม่มีประเด็น
นี่แหละประเด็นแล้ว
นี่แหละ